เกิดว่าวงเล็บว่าเราแบบว่าเคร่งมากหมายถึงเป็นเด็กดีสุดๆกินตามคำแนะนำเป๊ะๆนอนหลับออกกำลังกายอะไรแบบว่าดีมากอันเนี้ยคือมันมีโอกาสเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะค่ะทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะสงสัยกันนะคะว่าแบบเอาแล้วแบบเออการผ่าเนี่ยมันจะต่างจากวิธีอื่นยังไงเนี่ยทำไมถึงแบบต้องไปตัดทำไมไม่ไปใช้ปากกาหรือว่าคุมอาหารออกกำลังกายอะไรไปก่อนดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเออมันก็ต่างจากวิธีอื่นๆนะคะคนที่มาผ่ากระเพาะเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยรู้สึกว่าอ่ะอ้วนปุ๊บอยากลดน้ำหนักมาผ่าเลยอันนี้คือไม่ใช่นะคะแอดแอดนะคะจะมาผ่าได้เนี่ยเราต้องได้พยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นๆมาก่อนแล้วแต่ว่ามันไม่ลงหรือว่ามันลงแค่เดียวแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายคุมอาหารทำ
อืมอืมอืม อืม
ไอ เอฟ คีโตอะไรคือแบบหรือว่าแม้แต่ปักตะกร้าเองก็ตามนะคะตอนนี้เขาไม่ได้ปักปากกาแล้วเราใช้ปักตะกร้ากันนะคะซึ่งเอ่อถามว่าอันเนี้ยจะจะทำเอ้ยทำทำก่อนได้เลยยินดีคือถ้าเกิดสมมติทำวิธีอื่นๆแล้วแบบน้ำหนักมันลงดีอะไรเงี้ยทำไปเลยคือไม่ต้องมาผ่าหมายถึงว่าไม่ได้อยากให้แบบผ่าเป็นแบบตัวเลือกแรกอันนี้ก็คืออยากให้ทำมาให้หมดทุกอย่างแล้วเลยจริงๆแต่ว่ามันไม่ลงนะคะในส่วนของประสิทธิภาพของการใช้ตัวปักตะกร้าเองเนี่ยค่ะตอนนี้มันปักปากกาอะไรเงี้ยพูดไม่ได้แล้วเนาะปักตะกร้าเองเนี่ยอันนี้ก็คือหมอบอกเลยค่ะว่ามันเอ่อประสิทธิภาพของมันณตอนนี้คืออย่างสมมติยาที่แบบว่าเอ้ยอันเนี้ยคือแบบว่าประสิทธิภาพสูงมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะอันเนี้ยตัวเลขที่หนึ่งปีนะคะจะสามารถลดนอนอไปได้อยู่ที่สามสิบประมาณจริงๆไม่ถึงสามสิบหรอกมาสักแบบยี่สิบกว่าๆสุดๆเลยก็คือประมาณ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตั้งต้นในขณะที่การผ่าตัดเนี่ยที่หกเดือนเนี่ยลงไปได้ละ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตั้งต้นแต่ว่าถ้าเกิดใช้ปักแบบปักตะกร้าหรือว่าปักปากกาเนี่ยหนึ่งปีอ่ะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อืมแต่
ผ่าแล้วนานแค่ไหนถึงปักปากกาได้คะ
ค่ะ เออแนะนำเป็นหลังหกเดือนไปแล้วก็ควรใช้ภายใต้การดูแลของคุณหมอนะคะค่ะจะเป็นหมอเองหรือว่าหมอท่านอื่นก็ได้แต่ว่าเออคือต้องมีคุณหมอดูแลแหละไม่ได้แบบว่าแบบปักเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสั่งออนไลน์อันนี้คือไม่แนะนำนะคะค่ะแล้วก็ถามว่าเออแล้วทำไมถึงไม่ไปแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือด้วยสรีระหรือว่าน้ำหนักของคนที่น้ำหนักเยอะคือมันมันมันเลยจุดเป็นแบบอ้วนทุพพลภาพไปแล้วอะไรเงี้ยการที่จะไปออกกำลังกายจนจนแบบน้ำหนักลงมาเป็นปกติเนี่ยคือมันต้องอาศัยเวลาที่แบบนานมากๆแล้วก็อาศัยวินัยอะไรเงี้ยอย่างสูงเลยแต่ถามว่าทำได้ไหมอ่ะโอเคทำได้นะคะแต่ว่าพอเป็นการผ่าปุ๊บเนี่ยด้วยระยะเวลาเนี่ยมันก็จะกับน้ำหนักที่ลงมันก็ใช้เวลาสั้นกว่าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ใช่ว่าผ่าแล้วจบนะผ่าแล้วก็คือต้องปรับพฤติกรรมไปร่วมๆกันด้วยนะคะค่ะได้ก็ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยหมอขอให้ทุกท่านเนี่ยพิมพ์น้ำหนักตั้งต้นกับส่วนสูงมาเดี๋ยวหมอจะคำนวณน้ำหนักโกที่เป็นไปได้ในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะอันนี้ยังไงขอเอาแบบซอฟๆที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันนะคะค่ะ พิมพ์มากันได้เลยนะคะ น้ำหนักตั้งต้นส่วนสูงนะคะ น้ำหนักตั้งต้นแล้วก็ส่วนสูงเนาะ เดี๋ยวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย เราจะลงกันแบบว่าลงไปถึงเท่าไหร่กันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ ว่า บี เอ็ม ไอ มันจะลงมาสุดท้ายคือปกตินะคะ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ท่านไหนที่จะแบบคาดหวังว่าให้ บี เอ็ม ไอ ลงเหลือ สิบเจ็ด อันนี้คือมันไม่ได้นะคะ มันจะขาดสารอาหารเยอะเกินไปค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
อันนี้หมอไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ ฝากทีมงานช่วยดูให้ด้วยนะคะ
โอเค
หรือว่าจะเอาเครื่องคิดเลขมาให้หมอก็ยินดีค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคือน้ำหนักใช่ไหมคะ
สูงเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ามาละค่ะ
คุณไก่ทอดแมวหน้าไหม้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ที่หนึ่งปีเลยเนาะ
ที่หนึ่งปีค่ะคุณหมอ
เอ่อ เก้าสิบสี่กิโล
เหลือเก้าสิบสี่
เหลือเก้าสิบสี่กิโล
ถ้าตั้งใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำตาม
และและ และลงไปได้เยอะกว่านั้นอีก ถ้าเกิดสมมุติว่าตามคำแนะนำแบบมากๆเลย
อืม
หมายถึงว่าเริ่มออกกำลังกายได้หลังหนึ่งเดือน จัดไปจัดเต็มเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็มีหลายท่านที่แบบเอาจริงแบบว่ามากๆเลยตั้งแต่หลังผ่าอะไรเงี้ย คือถึงเกณฑ์แบบเร็วมากๆค่ะ
คุณสุพรรณษาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ เอ่อ เจ็ดสิบห้ากิโลที่หนึ่งปีค่ะ
ตั้งต้นเจ็ดสิบห้าสูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ตั้งต้น เจ็ดสิบห้า สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
คุณจีนินนะคะ
เอ่อ ที่ประมาณหกเดือนน่ะ ลงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากลงไปถึง สี่สิบเจ็ด เนี่ย คงต้องแบบเหมือนออกกำลังกายคุมอาหารต่อค่ะ แต่ว่าได้ค่ะ
คุณเบซอนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
เอ่อ แปดสิบสี่ กิโลที่หนึ่งปีค่ะ
อืมแปดสิบสี่กิโลทำได้นะคะ คุณนิวตั้งต้นแปดสิบห้าค่ะคุณหมอสูงร้อยห้าสิบสาม
ห้าสิบเอ็ด กิโลค่ะ ที่หนึ่งปีค่ะ
อืม
หนักหนึ่งหนึ่งสองสูงร้อยห้าสิบห้าค่ะ
หกสิบเจ็ด กิโลที่หนึ่งปีค่ะ
คุณไก่ทอดแมวหน้าไหม้นะคะกี้เขาแก้มานิดนึงน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อค่ะ หนัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อ๋อ
ใช่
ตั้งอืมเชิญก่อนค่ะ
เอ่อ เก้าสิบหก กิโลค่ะ ที่หนึ่งปีค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งปีได้เก้าสิบหกโลค่ะ
คุณก้อยค่ะ ตั้งต้นแปดสิบเก้าสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
น่าจะถึงประมาณสักหกสิบที่หนึ่งปีค่ะ
คุณหมอคะปากกานี่ลดได้มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเรา
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ตัดกระเพาะ
ที่หนึ่งปี
คุณหมอคะระหว่าง ไอเอฟนี่ใบ
ตัดกระเพาะคือสี่สิบ
ใบ
ตัดกระเพาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งปีค่ะ
ใบชาแช่ร้อนได้ไหมคะ
เอ่อ อันนี้เมื่อไหร่นะคะ
ไอ เอฟ อยู่ ไอ เอฟ อยู่
ระยะ อ๋อ น้ำเปล่าเถอะค่ะ <laughs> น้ำเปล่าหรือกาแฟดำดีกว่านะคะ ค่ะ เพราะว่าถึงกินชาหรือกาแฟเนี่ย มันจะมีคาเฟอีนอยู่ ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการขับปัสสาวะ เราจะยิ่งฉี่บ่อย แล้วร่างกายจะขาดน้ำ
ขาดน้ำ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใจสั่นอะไรอย่างนี้ได้เยอะค่ะ
อืม คุณออมมี่ค่ะหนักแปดสิบห้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แย่แล้วค่ะ หายไปแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
เครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ
หมายถึงว่า password อ่ะค่ะ ใหม่ค่ะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
คุณออมมี่หนักแปดสิบห้าสูงร้อยหกสิบค่ะ
ค่ะ ประมาณสักห้าสิบห้าถึงหกสิบค่ะ ที่หนึ่งปีค่ะ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าน้ำหนักเจ็ดสิบสี่ค่ะ
ประมาณสักห้าสิบห้าที่หนึ่งปีค่ะ
คุณดีบีช็อปนะคะผ่าได้นะคะ โอเคเราน้ำจิ้มกันประมาณนี้เนาะก็ต้องบอกว่า
แป๊บนึงนะคะ ไม่เห็นนะคะ
เออ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
โอ้ยคนยังเพื่อนๆยังคอมเมนต์กันเข้ามาหลั่งไหลมากคุณหมอ
โอ้เดี๋ยวขอพักพักตอบเมนต์ก่อน เดี๋ยวขอไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาตอบเมนต์